แมนคิดว่าใคร
ถ้าผมนะวิเคราะห์นะพี่ผัดไทย น่าจะผ่านน้ำมาเยอะเคยผ่านน้ำไหมพี่
โอ้หลายน้ำโอ้หลายน้ำ
มันผ่าน
ผมเดา
คิดว่าเป็นเรื่องของใครครับอ่ะว่ามาเลย
ข้องผัดไทยว่าเป็นใคร
ตกน้ำเหรอ
ตกน้ำ
เอาไม่รู้นะตั้งแต่สนิทกันมาไม่เห็นพี่จิ๊กเล่นน้ำนะ
ก็เป็นไปได้ไหม
เดาว่าพี่จิ๊กเพราะว่าพี่จิ๊กไม่ชอบเล่นน้ำไม่
แล้วเมื่อก่อนก็ต้องเล่นหนังเยอะ
ค่ะ
เล่นหนังเนี่ยต้องถ่ายอะไรเกี่ยวกับ
ใช่แล้วหนังสมัยก่อนอุบัติเหตุก็เยอะ
ไม่มี stunt ไม่มี stand-in
เดาว่าเป็นคุณพี่จิ๊กนะ
เขาเดาว่าพี่จิ๊กว่าไงครับพี่จิ๊กว่าคิดว่าเป็นใคร
เพิ่งเล่นน้ำมาหยกๆเนี่ย
นี่เป็นไงเพิ่งเล่นน้ำมาหยกๆพี่จิ๊กแล้วพี่จิ๊กคิดว่าเป็นใคร
ยังไม่ต้องยกแม่
ยังไม่ต้อง
ยังแม่ยังแม่คิดว่าเป็นใครเอาตรงนี้ก่อน
แต่ที่เหลือเนี่ย
คิดว่า
แม่เป็นคิดว่าเป็นใคร
ทำไมถึงคิดว่าเป็นกระติ๊บ
บุคลิกก็น่าจะรู้ว่าถ้าทางไม่ชอบว่ายน้ำ
หนูดำน้ำนะแม่หนูดำน้ำประจำเลยนะ
อุ้ยเวลาเขาใส่ชุดว่ายน้ำลงโซเชียลก็แอบแซบอยู่นะ
อาจารย์ follow น้องเขาด้วย
อ๋อมันบังคับให้พี่ follow
โอเค
ใช่
ติ๊บคิดว่าใคร
หนูคิดว่าคนลกลกลนลนนะเนี่ยเขามาละพี่รุดเข้ามาแม่แหละ
จิ๊กนวรัตน์เหรอ
แม่
เขาคิดว่าเป็นคุณจิ๊กนวรัตน์
ตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยเห็นพี่จิ๊กเล่นน้ำ
คุณแมน
แมนคิดว่าใคร
ถ้าผมนะวิเคราะห์นะพี่ผัดไทย น่าจะผ่านน้ำมาเยอะเคยผ่านน้ำไหมพี่
โอ้หลายน้ำโอ้หลายน้ำ
มันผ่าน
ผมเดาเป็นพี่จิ๊กแล้วกัน
จริงเห็นไหม
มาโหวตมาเยอะแล้ว